สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงเฟิร์นนะคะ วันนี้จะมารีวิว ห้า ยี่ห้อของน้ำมัน Evening Primrose นะคะ ว่าแต่ละยี่ห้อนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ อย่างคลิปก่อนหน้านะคะ ที่เฟิร์นได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Evening Primrose ไปนะคะ Evening Primrose เนี่ยก็ประกอบไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็นนะคะ ที่ไม่อิ่มตัวโอเมก้าหก ก็คือ Gamma Linoleic Acid หรือว่า จี แอล เอ และ Linoleic หรือว่า แอล เอ นะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ยืนยันถึงประสิทธิภาพนะคะ ว่า Evening Primrose เนี่ยสามารถที่จะช่วยลดอาการก่อนมีประจำเดือน อาการวัยทอง แล้วก็ช่วยบำรุงผิวรักษาสภาพผิวให้ดีนะคะ เป็นต้น สำหรับยี่ห้อที่วันนี้เฟิร์นจะนำมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อที่มีความปลอดภัย แล้วก็เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมียี่ห้ออะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับแบรนด์แรกนะคะ เป็นแบรนด์ Vistra ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ไทยที่ผ่านมาตรฐานสากลนะคะ Evening Primrose ของเขานะคะ ก็ผ่านการสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วย Evening Primrose หนึ่งพัน มิลลิกรัม ซึ่งจะมีกรดไขมันโอเมก้าหกนะคะ ก็คือ Linoleic Acid หรือว่า แอล เอ เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะ ส่วน จี แอล เอ หรือว่า Gamma Linoleic นะคะ ก็ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อย มิลลิกรัม และยังใส่ตัววิตามิน E นะคะ เก้าจุดศูนย์เก้า มิลลิกรัมค่ะ สำหรับขนาดที่เขามีวางจำหน่ายก็จะมีอยู่ สอง ขนาดด้วยกัน ก็คือ สี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า แคปซูลนะคะ วัตถุดิบของตัว Evening Primrose ของ Vistra นี้นะคะ เขาได้รับการ Organic Certify นะคะ แล้วก็มีการนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สำหรับราคาของ Evening Primrose ขนาด สี่สิบห้า แคปซูลนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา สองถึงสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ สำหรับแบรนด์ไทยแบรนด์ที่สองนะคะ ก็คือยี่ห้อ Mega นะคะ ก็เป็น Evening Primrose ที่ผ่านการสกัดเย็นเหมือนกันนะคะ จะประกอบไปด้วย Evening Primrose หนึ่งพัน มิลลิกรัม กรดไขมันโอเมก้าหกนะคะ แอล เอ อยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ จี แอล เอ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีวิตามิน E ด้วยนะคะ ของยี่ห้อนี้จะใส่อยู่ที่ สิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็ขนาดที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ขนาดก็คือ สามสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย แคปซูลนะคะสำหรับแบรนด์ที่สามนะคะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ ก็คือยี่ห้อ Blackmore Evening Primrose นะคะ ก็ยี่ห้อนี้ Evening Primrose จะไม่ผ่านการสกัดเย็นนะคะ ก็ประกอบไปด้วย Evening Primrose หนึ่งพัน มิลลิกรัม จะมีกรดไขมันโอเมก้าหกนะคะ แอล เอ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ จี แอล เอ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ก็ประกอบไปด้วยวิตามิน E เจ็ดจุดห้า ไอ ยู นะคะ สำหรับขนาดที่มีวางจำหน่ายนะคะ ก็จะมีขนาด หกสิบ แคปซูลนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สำหรับยี่ห้อที่สี่นะคะ เป็นยี่ห้อ Nature's Bounty นะคะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ ก็ประกอบไปด้วย Evening Primrose หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ มีกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ อาร์ แอล เอ นะคะ Linoleic Acid นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ส่วน จี แอล เอ นะคะ ก็ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้ค่ะ เขาไม่ได้ใส่ตัววิตามินอีเข้าไปนะคะ แล้วก็รูปแบบของเม็ดเขานะคะ จะเป็นรูปแบบแบบ softgel นะคะ สำหรับขนาดที่มีวางจำหน่ายนะคะ ก็มี หกสิบ เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าถึงหกร้อย บาทนะคะ สำหรับแบรนด์ที่ห้านะคะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากอเมริกาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Nutrillite Evening Primrose Plus นะคะ ซึ่งนอกจากจะมี Evening Primrose เขาก็ยังใส่ส่วนประกอบอื่นๆเข้ามา Evening Primrose เนี่ยก็จะมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันโบราณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิกรัม แล้วก็มีสารสกัดขิงผงเข้มข้นนะคะ ห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมนะคะ citrus bioflavonoid ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็สารสกัดจากตังกุยนะคะ สิบเจ็ด มิลลิกรัม แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ไอ ยู นะคะ สำหรับรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบแคปซูลค่ะ ที่วางจำหน่ายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูลนะคะ ค่ะ สำหรับยี่ห้อที่มาฝากกันวันนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของปริมาณที่ใส่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของประเทศที่มีการผลิตหรือว่านำเข้านะคะ แล้วก็เรื่องของราคาก็เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ตามความสะดวกของตัวเองได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับสวยใสสุขภาพดีกับเภสัชเฟิร์นด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย